สวัสดีครับผมร้อนนะฮะจากดีพรรณรัตน์ 1999 ครับผมวันนี้อยู่กับ SportRider ไม่ใช่ตัวแรกนะครับ ตัวล่าสุดเลยล่าสุดก็คือมีอยู่2รุ่นเนี่ยแหละครับอันนี้คือตัวที่2ผม รู้สึกโชคดีมากที่ได้คันนี้มาเพราะว่า มันเป็นหน้าใหม่หน้ามันยักษ์มาก นะฮะ แล้วก็รถเนี่ยสวยมากนะเป็นสี two-tone สีน้ำเงินเลย นะครับสีน้ำเงินกับสีออกสีเทานะครับผมแล้วก็ไฟหน้าเนี่ยไฟหน้าไฟสปอตไลท์อยู่ครบเลยนะฮะกระจังหน้าไม่มีแตกหักเลยนะครับ เดี๋ยวเราพามาดู body ก่อน เราจะไล่เก็บรายละเอียดให้เยอะที่สุดนะสำหรับลูกค้าเนี่ย ไฟหน้าไฟสปอตไลท์ครบนะฮะแม็กต้องของอย่างนี้นะต้องของเดิมแบบนี้นะครับ แล้ว ไอ้พวกสติกเกอร์อะไรเงี้ยอย่าไปลอกออกนะครับ เก็บไว้อย่างนี้นะฮะอย่าไปมือบอลไปลอกออกนะฮะวันนี้ขอให้ดูกันยาวๆหน่อยนะครับโอเค มีบันไดให้ครบทั้งสองข้างนะฮะ แล้วก็นี่ครับ ตรงนี้ครับมีครบหมดเลย4อันนะฮะแหลกหลังคามีให้นะขอโทษนะ เนี่ยสติกเกอร์อยู่ตรงนี้ สวยงามมาก ผมลืมบอกไว้วันนี้ผมโคตร happy เลย ผมเคยพูดถึงความสุขเล็กๆใช่ไหม คือวันนี้ผมมีความสุขมากเพราะผมได้ใส่เสื้อตัวโปรดของผมนะฮะ มีความสุขมากเลยทุกคนก็เหมือนกันนะครับอย่าลืมตามหาความสุขของตัวเองในแต่ละวันให้เจอนะเพราะโลกเรามัน เครียดเกินไปนะฮะ วันนี้ผม happy มากโอเคมาดูกันต่อ นี่ครับไฟท้ายไฟก็อยู่ครบนะครับ แล้วก็ กระจกตรงนี้ก็อยู่ครบนะมีฝาให้ นะครับ โลโก้อะไรต่างๆเนี่ยครบเลยแล้วก็ที่ผมจะบอกเนี่ยโป่งครบเลย4ล้อนะ โป่งครบเลย4ล้อ แล้วก็เนี่ยสติ๊กเกอร์ก็ครบคือหลายๆคนอาจจะถามว่าทำไมต้องบอกให้ครบขนาดนี้เพราะผมรู้สึกว่า รถที่มีอายุเนี่ยบางครั้งเนี่ยของครบเนี่ยมันรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่คุ้มค่ามันรู้สึกเป็นอะไรที่แบบมันดีอ่ะ ดีกว่าขาดนู่นขาดนี่บ้างอะไรเงี้ยเราได้รถที่มาขายแบบเต็มๆเนี่ยมัน happy มาก มันรู้สึกว่าลูกค้าซื้อไปแล้วคุ้มมันมีเรื่องราวอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวไปดูภายในกันต่อเลย ผมต้องบอกไว้ก่อนเลยนะว่าแผงประตูเนี่ย แผงประตูดูสะอาดดูดีนะครับแต่ว่าไม่ใช่ของเดิมจากเขานะครับอันนี้ของเขาแบบว่าผมทำมาใหม่น่าจะเกิดจากการที่ของเก่าชำรุดแล้วลูกค้าก็เลยตัดสินใจทำใหม่ขึ้นมานะครับตรงนี้นะฮะ แต่ว่าปุ่มต่างๆเนี่ยตรงกระจกไฟฟ้าอะไรเนี่ยครบแล้วใช้ได้หมดอาจจะมีถลอกนิดหน่อยนะครับผมชอบบอกตรงนี้นะเพื่อให้ลูกค้าได้พิจารณาก่อนเข้ามานะครับ แล้วก็ตรงนี้เขาทำขึ้นมาเองนะของลำโพงตรงนี้นะฮะเราไม่ได้ยุ่งรถคันนี้ไม่มีโดนชนนะครับแล้วก็ซอกเนี่ยยังเดิมอยู่เลยนะ ซอกอะไรเดิมหมดนะครับทุกคน แล้วก็นี่ครับ ตอนนี้ทุกคนจะเห็นพวงมาลัยแล้วเป็น AIRBAG มี AIRBAG นะครับพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยหนัง ก็คอนโซลหน้าเนี่ยดูสะอาดยิ่งรถเก่าเนี่ยยิ่งต้องดูคอนโซลนะ อันนี้ถือว่าดูดีมากนะครับ เบาะต่างๆอะไรเงี้ย ไม่มีขาดเลย แต่ไม่ใช่เบาะไฟฟ้านะบอกไว้ก่อน ดูสะอาดพร้อมใช้งาน SportRider นะ นี่มันคือ SportRider รถที่ เป็นตำนานในยุคหนึ่งที่ใครๆก็อยากครอบครอง นะครับคุณอย่ามาดูถูกว่าเขาเป็นรถเก่าแล้วมันไม่ใช่ สมัยก่อนราคาตั้งเท่าไหร่อ่ะ แล้วสมัยเนี้ยรถราคาเหลือแค่นี้ถ้าคุณยังมองว่าแพงก็ไม่ใช่แล้วรถมันมีจำนวนจำกัดด้วยซ้ำ โอเค อันนี้ก็เหมือนกันนะ สวยงามสะอาดพร้อมใช้งานกระจกไฟฟ้าก็มีลำโพงไม่มีทะลุนะทุกคน เบาะนี่ก็เบาะดูสะอาดพร้อมใช้งาน ด้านหลังนี่ก็ไม่ห้อยนะครับ มันฝืดนะฮะมันฝืดหน่อย ผมอยากให้พวกคุณได้เห็นหลายๆอย่าง นะครับแล้วคันนี้ เป็นเบาะ3แถว เป็นเบาะ3แถวเลยนะครับ แล้วก็มีแอร์หลังให้ด้วย โอ้โหมีแอร์หลังให้ด้วยตัดไปเลยว่าเฮ้ย คนข้างหลังจะร้อนไม่มีอีกแล้วนะฮะ โอเคนะเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านหลังกันต่อ อันนี้เครื่อง D4D นะเพราะว่าเขาเป็นตัวที่2แล้ว ตัวแรกหน้าเขาจะเล็กกว่านี้นี่หน้าเขาใหญ่ นี่ครับ อันนี้นะครับสภาพด้านหลังนะฮะลองดู อุปกรณ์เนี่ยขอโทษนะ เดี๋ยวเปิดให้ ตรงเนี้ย ช่องอะไรเงี้ยยังอยู่ครบ นะครับยังอยู่ครบเลย ไอ้พวกกิมมิคเล็กๆน้อยๆเนี่ยผมอยากให้ทุกคนได้ดูเพื่อให้รู้ว่าสมัยก่อนนะรถมันเป็นยังไง มันอาจจะมีคนที่เขาถ่ายให้ดูแหละหรือเปล่าผมก็ไม่รู้แต่ผมแค่อยาก ทำให้มันสะใจเต็มที่ นะครับ นี่ พวกตะเข็บอะไรอย่างนี้นะครับ ตะเข็บอะไรอย่างนี้นะฮะสวยๆเลยนะครับ นะ ตรงนี้อย่าไปลอกออกนะไอ้พวกสติ๊กเกอร์อะไรเงี้ย นะครับอย่าไปลอกออกนะครับ สำหรับใครที่มีความจำเป็นต้องใช้รถ เมื่อก่อนผมจะบอกว่าเฮ้ย เอารถเก่ามาแลกรถผมได้แต่ตอนนี้ ใครที่ส่งรถไม่ไหว เอามาเทิร์นกับรถผมได้ผมไม่ได้ดูถูกหรืออะไรแต่ว่า เดี๋ยวผมรับภาระให้เองแล้วพวกคุณก็เอารถคันนี้ไปใช้สำหรับใครที่คิดว่าเฮ้ย กูเริ่มไม่ไหวแล้วอยากจะแบบว่าลดขนาดตัวเองแล้วมีเงินเหลือกลับไปทำธุรกิจเพิ่ม นะฮะอาจจะเหลือสักแสนสองแสนอะไรเงี้ยเอาเลยเอารถคุณมาแล้วเอาคันนี้ไป อย่างน้อยชีวิตไม่ต้องเป็นหนี้มีเงินเหลือไว้ใช้ทำธุรกิจเสริมอื่นนะให้ดำรงชีวิตต่อไปได้ในยุคแบบนี้นะผมยินดีหรือใครมีรถเก่าเอามาแลกก็ได้ตอนนี้รถใหม่รถเก่าเอามาแลกได้หมดครับช่วยๆกันนะไปดูด้านนี้กันต่อ อันนี้ก็เหมือนกันครับแต่ว่าด้านเนี้ย ตรงนี้มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ตรงนี้มันจะมีพลาสติกตามอายุเขานะมันกรอบแตกไป แต่ว่าที่เปิดประตูอะไรปกติกระจกไฟฟ้าปกติ ลำโพงยิ่งดูดีเลยนะไม่มีแตกเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกปกติจะแตกหักแต่คันนี้ไม่มี นะครับแล้วก็ จะเปิดด้านหลัง เนี่ยครับ เปิดได้ปกตินะ ตรงนี้เนี่ยเราก็มีให้ไม่หักนะทั้งสองด้านเลยนะไม่หักนะ คันนี้เอาไปใช้ได้เลยไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มเข้าไปแล้วไม่ต้องไปหาซื้ออะไรนะ ด้านนี้เรียบร้อยเลยนะครับพร้อมใช้งานช่องใส่ของเนี่ยไม่มีแตกนะครับทำเรียบร้อยมากตรงกระจกไฟฟ้าเนี่ย เบาะข้างนี้ก็ใช้ได้นะ อันนี้เดี๋ยวผมจะเช็ดทำความสะอาดให้ตรงนี้ผมพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อกันไว้นะครับเดี๋ยวจะเช็ดให้มันสะอาดกว่านี้ นะครับอันนี้ปรับได้ปกตินะฮะ แล้วก็ช่องแอร์เนี่ย ครบทุกช่องไม่มีแตกหัก นี่ครับ แล้วก็มีลูกเล่นอีกมีพวกลิ้นชักอะไรตรงนี้นะเผื่อหลายๆคนยังไม่รู้ แล้วตรงเนี้ยพวงมาลัย ปรับขึ้นลงปรับลงมาอย่างนี้ แล้วก็ล็อกอย่างนี้ได้หรือใครไม่ถนัดก็ปรับขึ้นไป ล็อกพวงมาลัยได้นะครับ เก๊ะอะไรต่างๆยังใช้ได้หมด นะฮะ แล้วก็สำหรับคันนี้เนี่ย ใครที่กังวลว่าช่วงล่างเครื่องเป็นยังไง คันนี้ เครื่องดีนะครับขับดี ที่สำคัญเป็นเกียร์ออโต้ด้วยแล้วก็ช่วงล่างป๋า พี่ช่างผมเก็บมาให้เรียบร้อย คือคุณมีหน้าที่แค่ขับอย่างเดียวแล้วรักษาเขานะฮะคืออย่างที่ผมเคยบอกเนี่ย ถ้าคุณอยากให้รถอยู่กับคุณไปนานๆเนี่ยคุณต้องเหนื่อยไปกับเขาด้วยไม่ใช่ตะบี้ตะบันขับไปอย่างเดียวยังไงก็พัง คุณต้องขับประคองเขาอย่าไปเห็นว่าเป็นรถแล้วใช้งานเขาไปใช้งานเขาไปใช้มันคุ้มค่าต่อให้คุณซื้อรถป้ายแดงก็พังได้เหมือนกันนะครับขับรถรักษา เราเหนื่อยด้วยรถเหนื่อยด้วยนะครับ แล้วรถก็จะอยู่กับเราไปนานๆไม่จำเป็นต้องเป็นรถ เก่าหรอกรถใหม่คุณก็ต้องรักษาไม่จำเป็นต้องที่เต็นท์ผมหรอกซื้อที่เต็นท์ไหนก็เหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องเครื่องนะ อันนี้คือห้องเครื่องนะครับ นะฮะ อันนี้เป็นเครื่อง 2005 ดีเซลนะครับ นะอันนี้เป็นปี 2002 นะครับเป็นปีใหม่แล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะ แล้วที่สำคัญเนี่ยเป็นเครื่องดีเซลนะทุกคน สำหรับคันนี้ครับ ปกติอ่ะอย่างที่รู้ๆกันตอนนี้ รถส่วนใหญ่รถเก่าอ่ะจะเริ่มจัดไฟแนนซ์ไม่ได้แล้วแต่คันนี้ยังจัดได้อยู่ นะครับผ่อนอ่ะประมาณ 7,000 กว่าบาทนะฮะ36 งวดได้แค่3 ปีเท่านั้นนะฮะ แล้วก็ส่วนเงินดาวเนี่ยคุณต้องช่วยผมหน่อย ผมช่วยทุกคนเรื่องจัดไฟแนนซ์ได้แล้วต้องเอาดาวมาให้ผมประมาณ 27,000 บาทนะฮะ ค่าจัดไฟแนนซ์ผมออกให้ ค่าจัดไฟแนนซ์คืออะไรคือค่าที่เราเรียก บริษัทไฟแนนซ์มานะฮะเขาก็ต้องมีค่าน้ำมันค่าอะไรของเขาหน่อยนะ แล้วก็ ค่าโอนรถโอนเป็นชื่อคุณอะไรอย่างเงี้ยผมจัดการให้ค่าดำเนินการก็คือค่าที่พี่ๆที่เต็นท์ผมเนี่ย เดินทางไปทำเอกสารต่างๆบริการให้คุณเนี่ยเราไม่เก็บนะครับค่าน้ำมันอะไรเงี้ยนี่คือค่าดำเนินการเราไม่เก็บให้นะฮะแล้วคันนี้ มาบริการฉุกเฉิน1 ปีเต็มๆเราต้องให้ยังไงเราก็ให้อยู่แล้วรถแบบนี้นะฮะมันไม่เกี่ยวว่าคุณจะต้องซื้อรถราคา 5-6 แสน 1 ล้านแล้วถึงจะมีบริการให้ ยิ่งรถ ปีลึกๆแบบนี้เราต้องมีเพื่อให้คุณสบายใจสมมุติรถเสียตี 3เนี้ยผมนอนอยู่เนี้ย คุณสามารถโทรไปได้เลยโทรไปหาบริษัท ประกันเขาเลยเขาจะส่งคนไปช่วยคุณ คุณไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ย รถกูต้องเสียเวลาไหนวะถึงจะมีคนมาช่วย24 ชั่วโมงครับ เขาสามารถไปช่วยคุณได้ตลอดนะฮะ แล้วสำหรับคันนี้นะฮะราคาอยู่ที่ 237,000 บาท ยินดีให้แลกรถนะฮะ แล้วก็สำหรับใครที่ อยากลองขับก็มาลองขับได้นะครับ แล้ว มันจะมีบริการเรื่องอะไรอะไรต่างๆเนี่ย วันที่ออกรถ เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าอะไรถูกๆอยู่ที่ไหนบ้างแหล่งอะไรอยู่ตรงไหนนะฮะใครไม่สะดวกก็เดี๋ยววันไหนพี่ๆผมไปดูอะไรเนี่ย เดี๋ยวติดรถไปกับพวกเราได้นะครับก็ประมาณนี้ นะฮะเครดิตก็ ไม่จำเป็นต้องดีมากเครดิตประมาณปกติไม่จำเป็นต้องดีมาก ถึงจะเป็นรถเก่าแต่ก็ คือเราอาจจะดูไปที่ตัวบุคคลว่าเฮ้ย คุณอ่ะเหมาะกับไฟแนนซ์ไหนไฟแนนซ์ไหน อย่างที่หลายๆคนเคยบอกว่าเฮ้ยผมเคยมีประวัติกับไฟแนนซ์นี้นะ ประวัติคุณอ่ะอาจจะมีจริงแต่ว่าดีหรือไม่ดีเนี่ย มันต้องดูกันอีกรอบ บางครั้งประวัติอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็อาจจะเลือกไปจากที่อื่นนะครับ ประมาณนี้เราจะเป็นคนเลือกให้คุณ คุณก็บอกกับเราตรงๆ ว่าเฮ้ยเคยมีอะไรมาบ้าง นะฮะแล้วมันก็จะทำให้การจัดรถเนี่ยผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ โอเค โทรเข้ามาเบอร์นี้เลย 0815198985 พี่พันธ์นะฮะ ดีพนรัตน์ 1999 อีกเบอร์ครับ 0813142568 นะครับ คุณอมรรัตน์ครับ LINE ID ครับ @wgy0880d นะฮะ แล้วก็ สำหรับใครที่อยากมาดูรถจริงๆ รามคำแหง 164 ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม PT นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ยุคนี้นะฮะ อย่าลืมล้างมือให้สะอาด ใส่แมสก่อนที่คุณจะออกจากบ้านนะฮะ ใช้เงินก็ใช้กันอย่างระมัดระวังหน่อย อย่าไปตะบี้ตะบันใช้ อยากกินอะไรก็ดูไปว่ามันควรไหม อย่างรถคันนี้คุณซื้อไปเนี่ย คุณซื้อไปคุณจะบอกว่าอ๋อผมไปเอาออกทริปปีละครั้ง ขอโทษนะครับ ผมอยากขายรถ แต่ผมก็คงไม่แนะนำให้คุณซื้อหรอกครับ ซื้อไปอ่ะคุณพยายามใช้ให้ได้เยอะที่สุดนะยิ่งใครบอกว่าผมมีรถถ้าผมซื้อไปเนี่ย ผมมีรถคันหรือสองคันตอนเนี้ย เพื่อสลับกันใช้กับภรรยาหรือว่าอาจจะแบบว่าเฮ้ยผมซื้อไปเนี่ย ทั้งบ้านผมมีคันนี้คันเดียว ก็คือแบบว่าผมไม่มีคันไหนแล้ว ผมใช้กันทั้งบ้านเนี่ย ลูกชายใช้ ภรรยาใช้ ผมใช้พ่อตาแม่ยายใช้อะไรเงี้ย ผมยิ่งจะดูราคาให้คุณพิเศษไปเลยนะฮะอย่าเอาไปจอดเฉยๆ ถ้าเอาไปจอดเฉยๆอ่ะเอาไว้คนอื่นซื้อดีกว่า ก็ประมาณนี้นะครับ ใครมีข้อสงสัยก็โทรมาไลน์มาถามกันได้ไม่ต้องเกรงใจ วันนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วครับ ขอบคุณมากครับ